สวัสดีครับ วันนี้พี่ดีโอจะได้ไปชม1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยตาตัวเองเป็นครั้งแรกแล้ว นั่นก็คือนครวัด นครธมในประเทศกัมพูชาหรือเขมรนั่นเอง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญญประเทศ เหมารถสองแถวไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึก วันนี้นักท่องเที่ยวดูเยอะมากเลย ในด่านเขาห้ามถ่ายนะ เดี๋ยวเจอกันครับ ออกมาแล้วตอนนี้พี่เดียวอยู่ที่ปอยเปตฝั่งกัมพูชาแล้ว จากจุดนี้เราต้องเดินทางไปจังหวัดเสียมเรียบด้วยรถตู้ที่จองไว้ล่วงหน้าแล้ว คนขับพี่วูดดี้พูดไทยได้สะดวกเลย แวะเข้าห้องน้ำในปั๊มแป๊บ ไปสำรวจเซเว่น ของในนี้ราคาเป็น US ดอลลาร์กันหมดเลย ของก็หน้าตาคุ้นๆทั้งนั้น ไปกันต่อยิงยาว 3 ชั่วโมง ตรงไปเสียมเรียบกันเลย เข้าเมืองเสียมเรียบแล้ว แวะกินข้าวกันก่อน ร้านนาลีคาแม ราคาเป็นดอลลาร์ทั้งหมดเลย มาแล้วครับ อาหารโอเคอยู่นะ สั่งแต่กลับนะ ข้าวเติมฟรีไม่อั้น รสชาติเด็กกินได้ สายแซ่บอาจจะขัดใจอยู่บ้าง เพราะรสชาติออกกลางๆไม่จัดจ้านมาก อิ่มเต็มคาบเลยล่ะมื้อนี้ เดินทางไปที่พักกันเลย นี่ครับที่พักพวกเรา โรงแรมหลับดีที่เสียมเรียบ ขอฝากกายฝากใจไว้2คืนนะครับ ที่พักราคาเบาๆ ห้องละ750 นอนได้2คน มีสระว่ายน้ำด้วย รอเช็คอินแป๊บ จองไว้ชั้น3 เข้าไปดูกัน โอ้โห เกินคาดไปเลย ดูดีมาก น่านอนสุดๆ มีให้ครบเลย ทีวี มุมกาแฟ ตู้เย็น ห้องน้ำแยกส่วนเปียกแห้งสะอาด นอนพักแป๊บ เดี๋ยวออกไปเที่ยวกัน ออกเที่ยวช่วงบ่ายแดดชัดเจนไปไหนเนี่ย ที่แรกวัดพระพรหมรัตน์เข้ามาก็จะเจอเรือในตำนานของเรื่องเล่าวัดนี้ ที่ต่อไปศาลหลักเมืองเสียมเรียบ เข้าไปก็จะเจอศาลายายเทพ เชื่อว่าบูชาแล้วจะทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง คนทั่วไปก็จะมาสักการะพระคู่เมืององค์เจ็กองค์จอม ตอนนี้ไม่เปิดให้เข้าไปก็จะไหว้กันด้านนอก และจะมีรูปปั้นนักรบโบราณมากมายเลย บรรยากาศรอบนอกจะมีสวนนกค้างคาวเต็มเลย แวะพักที่ร้านบราวน์คาเฟ่ มีอาหาร ขนม และเครื่องดื่มให้เลือกซื้อ มาแล้วเค้กช็อกโกแลต เข้มข้นมากๆเลย อร่อยครับ ช็อกโกแลตปั่นและสตรอเบอรี่ปั่น หอมข้น เย็นชื่นใจ จากนั้นเราก็มาซื้อตั๋วสำหรับเข้านครวัดนครธมในวันพรุ่งนี้กันที่ ankor อินเตอร์ไฟ ราคา 37 ดอลลาร์ต่อคน เด็กไม่เกิน 12 ปีเข้าฟรีครับ นี่บัตรหน้าตาเป็นแบบนี้ มีปริ้นรูปเจ้าของลงในบัตรให้ด้วยนะ จากนั้นก็ไปชมพระอาทิตย์ตกกันที่พนมบาเคงกัน เอาล่ะ จากจุดนี้ใจต้องพร้อมมาก เพราะต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปประมาณ 30 นาที เอาล่ะ ลุยกันเลย และแล้วก็มาถึงทางขึ้นพนมบาเคง จะสูงชันไปไหน ลุยต่อ และแล้วก็ขึ้นมาถึงจนได้ คนเยอะมาก พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว รีบวิ่งไปหามุมดูกันดีกว่า จะตกแล้วจะตกแล้ว ตกแล้ว น่าประทับใจ พร้อมใจกันทีขนาดนี้ มืดซะแล้ว ขาลงเดินระวังด้วยนะ ให้รถมาจอดที่ย่านโอมาร์เก็ต หาของกินก่อนกลับโรงแรม สวัสดีวันใหม่ วันนี้พี่ดีโอเดินทางมาถึงนครวัดหรือ ankor wat ตั้งแต่ 5:30 เพื่อหวังจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน มืดตื้อเลย แต่มีไฟทางนะ เดินไม่ยาก เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆ จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆ มีเจ้าหน้าที่เช็คตั๋วเข้าชมที่ทางเข้า
ทันสมัยมากเลย
ใช้มือถือยิง QR code สะดวก เริ่มเข้ามาในบริเวณปราสาทกันแล้ว เห็นตัวปราสาทใกล้ๆกับแสงสีส้มเป็นพื้นหลัง ผู้คนหลากหลายประเทศเยอะอยู่วันนี้ มุมมหาชนจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสะท้อนวิวน้ำ คนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะ หามุมดีๆถ่ายเก็บไว้กัน สรุปวันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเพราะเมฆเยอะมาก โอเค ไปเที่ยวชมตัวปราสาทกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้ว บันไดทางขึ้นเป็นหินสลักรูปสิงห์4ตัว จะมีไกด์เอกชนที่คอยอธิบายข้อมูลตัวปราสาทให้นักท่องเที่ยว
เมอร์ไลออน
แค่ด้านหน้าก็ดูมีพลังมากเลย นครวัดปราสาทที่มีอายุกว่า 800 ปี มาถึงทางเข้าปราสาทแล้วเข้าไปดูกันเลย ตรงนี้ในอดีตน่าจะเป็นบ่อน้ำหรือที่อาบน้ำนะ เพราะมีบันไดลงไปด้วย โทนสีขาวดำของหินทรายดูขลังสวยงามมากๆ โซนนี้กว้างสุดๆ ขึ้นบันไดไปดูต่อ มาถึงทางออกมายังตัวปราสาทหลักที่อยู่ตรงกลางกันแล้ว เดินไปหาทางเข้าตัวปราสาทหลักกัน ทางขึ้นปราสาทสูงชันมาก และก็เกิดเรื่องน่าเศร้าเสียดายมาก เขามีกฎไว้ว่าเด็กต่ำกว่า 12 ปีห้ามขึ้น เหตุผลด้านความปลอดภัยอดเลย งั้นก็ตามดูจากวิดีโอที่พ่อพี่โดอัดไว้ต่อนะครับ เดินขึ้นไปอย่างระมัดระวัง ด้านบนเป็นตัวปราสาทหลักๆ ก็จะคล้ายๆกับปราสาทด้านนอก แต่ก็ดูทรุดโทรมมาเยอะเลย มีวิวมุมสูงมองจากด้านนอกให้ดู และมีพระพุทธรูปให้คนเข้าไปสักการะ รู้สึกโชคดีมากเลยนะ ที่ได้มานครวัดหรือ ankor wat ได้เห็นด้วยตาตัวเองว่ามันยิ่งใหญ่สมกับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกจริงๆ ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะเลย ออกจากนครวัดแล้วก็มาต่อกันที่นครธม จะเป็นปราสาทอีกหลายแห่งเลย ไปต่อกัน ปราสาทบายน ที่นี่พี่ดีโออยากเห็นด้วยตาตัวเองมากๆเลย เพราะเป็นปราสาทที่มีการนำหินใหญ่มาวางซ้อนกันและแกะสลักเป็นใบหน้าพระอวโลกิเตศวร เข้ามาแล้วก็นั่งรถมาอีกสักพัก ก็มาถึงตัวปราสาทหลัก เข้าไปดูความสวยงามกัน
อ้อมไปอย่าง
แมว แมว
แวะหาข้าวกลางวันกินกัน เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ปราสาทตราพรหมที่เคยเป็นปราสาทที่ซ่อนความอลังการอยู่ในป่าที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ครึ้ม เคยใช้อยู่ในฉากหนังฮอลลีวูดด้วย เช่น Tomb Raider เอาล่ะ ที่สุดท้าย ปราสาทบรรทายศรี ปราสาทที่สร้างจากหินทรายสีชมพูเนื้อละเอียด เข้าไปดูความสวยงามกัน โอเค ขากลับปราสาทบรรทายศรี มีร้านขนมแนะนำให้ลองกัน ขนมเปียดะ หรือขนมตามสไตล์เขมรนั่นเอง เขาจะมีไส้ฉ่ำๆเพิ่มมานะ อร่อยนะ ร้อนๆเลย
ไปถามเขาก็บอกหมดแล้วต้องรอหมดแล้วต้องรอ
นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่พี่ดีโอได้สัมผัสด้วยตาตัวเอง นครวัดและนครธมชอบมากๆเลยครับ ขอปิดคลิปตรงนี้เลยละกันครับ ยังไงถ้าชอบคลิปพี่ดีโอก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วย